The next President of the United States, Joseph R. Biden.
Of my ability,
Will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend
preserve, protect, and defend
the Constitution of the United States.
the Constitution of the United States.
So help you God.
So help me God.
Congratulations, Mr.
Thank you.
President.
ในวันนี้นะคะเป็นวันที่สำคัญของชาวอเมริกันทุกคนนะ เนื่องจากเป็นวันที่ประธานาธิบดีคนใหม่เข้ารับการสาบานตน เพื่อเข้ารับการเป็นประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกา และนั่นก็คือนายโจไบเดนค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องเรียกเขาว่า President Joe Biden นะ ไงก็ขอแสดงความยินดีกับเขาด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าความฝันของเขาตั้งแต่เล็กๆเลยก็คือว่าเขาอยากเป็น President วันนี้ความฝันของเขาเป็นจริงแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาดูกันต่อไปว่าอเมริกาจะเดินหน้าต่อไปในทิศทางไหนกัน